สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูผลิตภัณฑ์ที่เราทำเองนะคะ ก็จะมีแชมพูนะคะ อันนี้เป็นแชมพูมะกรูดแล้วก็ดอกอัญชันนะคะ ผสมใบบัวบกด้วย อันนี้เราทำสีแบบจากดอกอัญชันนะคะ อันนี้ทดลองใช้มา 3-4 รอบนะคะ รู้สึกว่าจากผมร่วงเยอะนะคะ ตอนนี้ก็ลดลงเหลือ 3-4 เส้นนะคะ เวลาหวีนี่คือโอเคมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแชมพูที่ทำจากมะกรูด แล้วก็ดอกอัญชันนะคะ อันนี้เราจะผสมเป็นสีออกชมพูชมพูหน่อยนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้ก็ใช้ดีแล้วก็ใช้เป็นครีมอาบน้ำก็ได้นะคะอันนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นครีมอาบน้ำนะคะ ขนาด 300 ml อันนี้เราก็จะทำสติกเกอร์ของคุณยายสังวานนะคะ ของคุณแม่ติดไว้ ทีนี้เราก็ส่งเป็นของฝากของขวัญให้กับเพื่อนๆนะคะญาติพี่น้อง อันนี้เราผสมกับ Baby Oil นะคะ เป็นครีมอาบน้ำจากดอกอัญชันแล้วก็เปลือกมะกรูดนะคะ อันนี้ก็ใช้ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำยาล้างจานนะคะ ที่ทำจากน้ำมะนาวมะกรูด อันนี้แบบใช้ดีมากๆเลยนะคะ สะอาดเอี่ยมจานชามนี่โอ้โหแวววาวเลยนะคะ ของเรานี่สูตรเข้มข้นเลย เราไม่ขี้เหนียวนะคะ เพราะว่าเรามีผลผลิต พอเราแปรรูปเราก็ไม่ต้องไปแบบกักนะคะ เราไม่ได้ทำกำไรแล้วก็ทำใช้เองแล้วก็จัดหนักจัดเต็มนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำยาล้างจานนะคะ ซึ่งน้ำยาล้างจานเราจะทำแล้วแต่สีที่เราชอบนะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นสีนี้บ้าง สีนี้บ้างนะคะ แล้วแต่การผสม ถ้าเราอยากได้สีแบบไหนเราก็เพิ่มความเข้มความเจือจางลงไปนะคะ สีเขาจะสวยในคนละแบบนะคะนี่อันนี้ก็เป็นน้ำยาซักผ้าอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งซักดีมากๆ ส่วนผสมก็จะมีมะละกอ น้ำมะนาว น้ำมะกรูดนะคะ อันนี้เป็นน้ำยาซักผ้าอเนกประสงค์นะคะ เราใช้ซักผ้าหรือจะทำความสะอาดทั่วไปนะคะทำขัดห้องน้ำหรือพื้นนะคะ ทดลองใช้แล้วดีมากๆ โดยเฉพาะซักผ้านี่แบบผ้าขาวนี้แช่ไว้ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ซักหรือจะปั่นนี่สะอาดนะคะ เพราะว่าคนในครอบครัวทดลองใช้แล้วนะคะ ดีมากๆเลย ส่วนผสมอันนี้ก็จะมีมะละกอ น้ำมะนาวหรือน้ำมะกรูดนะคะ ต้มรวมกัน แล้วเราก็จะได้เนี่ยค่ะ น้ำยาซักผ้าที่แบบมีคุณภาพเข้มข้นนะคะ อันนี้ปลอดสารเคมีนะคะ เราทำเอง นี่แหละค่ะ หลังจากเราทำโคกหนองนานะคะ ปีที่ 4 เราก็มีผลผลิต ดีกว่าเราจะปล่อยทิ้งไว้นะคะ ก็เห็นแบบในหมู่บ้านเขาก็มีมะนาวมีมะกรูดเยอะนะคะ เห็นก็ร่วงเต็ม เพราะว่าเขาบอกว่าราคาถูกทุกคนก็มีผลผลิตนะคะ ทีนี้เราก็เลยคิดว่าเรามาแปรรูปดีกว่า เพราะว่าเวลาไปซื้อยาสระผมครีมอาบน้ำ น้ำยาล้างจานนะคะ ที่ในท้องตลาดในห้าง ขวดหนึ่งนี้750 ml นี้ราคา ถ้าน้ำยาล้างจานนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 40 ถึง 50-60 บาทนะคะ ส่วนยาสระผมครีมอาบน้ำนี่โอ้โหราคานี่คือแพงกว่าอยู่อังกฤษนะคะ ไปสำรวจมานี่ตอนนั้นครีมอาบน้ำนี่ประมาณ 500-600 มิลลิลิตรนี่ราคาอยู่ที่แพ็คคู่นะคะ จะอยู่ที่ประมาณเกือบ200 กว่าบาทนะคะ เห็นแล้วแบบโอ้ตกใจมาก เพราะว่าที่อังกฤษนี้แชมพูพวกครีมอาบน้ำของใช้ทั่วไปนี่ราคาจะไม่สูงนะคะ เราสามารถซื้อได้ประมาณ คือบางทีมันก็จะมี pound shop ก็คือคล้ายๆร้าน 20 บาทบ้านเรา แต่เขาจะแบบมีสินค้าเยอะแยะนะคะ เราก็จะซื้อในราคาที่แบบ1 ปอนด์ก็ประมาณไม่ถึง 50 บาทนะคะ หรือถ้ายี่ห้อดีๆหน่อยก็จะประมาณไม่ถึง100นะคะ ขวดประมาณก็ 300 ถึง 500 ml นะคะ ซึ่งที่นู่นของที่ใช้ในครัวเรือนนี้จะถูกนะคะ ลองเปรียบเทียบดู มาดูบ้านเรานี่ยาสระผมครีมอาบน้ำของใช้ที่แบบจำเป็นในครัวเรือนนี่ราคาจะสูงมากนะคะ ทีนี้ก็เลยมานั่งคิดดูแล้วก็เลยไปดูคลิปการทำผลิตภัณฑ์เองนะคะ ซึ่งเราก็แบบได้มะกรูดมะนาวเป็นของเราเองด้วย แล้วก็เป็นของคุณน้าคุณอานะคะ ที่เขาปลูกและเขาไม่รู้จะทำอะไรนะคะทีนี้พอเราไปเห็นเราก็บอกว่าเก็บมาให้เราแล้วทีนี้เราก็ให้เขากิโลนึงก็ประมาณ 10 บาทนะคะเขาก็ดีใจแล้ว แล้วก็เราทำน้ำยาอะไรเสร็จเราก็แบ่งปันให้เขาใช้นะคะ ทีนี้คุณอาก็ดีใจนะคะ เอามาให้เราเป็นสอบเป็นสอบ ทีนี้เราก็เนี่ยค่ะทำเองก็ใช้เวลาหลายวันนะคะ เพราะว่ามันหลายกระสอบ เราก็ต้องพยายามทำทีนี้ก็ส่งไปเป็นของฝากของขวัญให้กับเพื่อนนะคะ เพื่อนคนไหนที่เขาแบบอยากใช้ของผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารพิษนะคะ เราก็ส่งไปให้เขาทดลองนะคะ แล้วก็มีออเดอร์มา ก็ไม่ได้ตั้งราคาอะไรมากมายนะคะ ส่วนมากจะทำเป็นของฝาก ถ้าคนไหนสนใจก็ทักทายมาได้นะคะ นี่แหละค่ะความสุข คือเวลาเรามีผลผลิตเราก็ต้องมาแปรรูปเพื่อให้สร้างมูลค่านะคะ ดีกว่าเราจะปล่อยให้มะกรูดมะนาว ดอกอัญชันร่วงหล่นไปโดยที่แบบเราไม่ได้ใช้อะไรนะคะ ทีนี้พอเรามาแปรรูปเราก็ได้ใช้ในบ้านก็คืออันหนึ่งก็คือเราประหยัดนะคะทำเองนี้เราลงทุนซื้อหัวเชื้อแชมพูนะคะ N70 แล้วก็เกลือหนืดนะคะ หรือไม่ก็เกลือแกงที่ไม่มีไอโอดีน กิโลนึงก็10 บาทนะคะ แล้วก็มาทำทีนี้มันก็ได้หลายลิตรนะคะ เพราะว่าลงทุนประมาณไม่ถึง200นี่เราได้ประมาณ10 กว่าลิตรเลยนะคะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาสร้างมูลค่าแล้วก็ช่วยลดรายจ่ายนะคะ ถ้าเราไม่ไปซื้อพวกแชมพูครีมอาบน้ำยาสระผม แล้วก็น้ำยาล้างจาน น้ำยาขัดห้องน้ำนะคะ ที่เรามีมันก็ถือว่าเป็น เราก็ถือว่าลดรายจ่ายนะคะ ลดรายจ่ายในครัวเรือน แล้วก็ได้เป็นของฝากญาติพี่น้องนะคะ ถ้ามีญาติพี่น้องคนไหนสนใจเราก็แบ่งปันนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็เป็นความสุขแล้วก็คือถ้าในอนาคตนะคะ เราก็อาจจะทำเป็นสินค้าขายก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เราก็ทำใช้เองไปก่อนนะคะ ได้แบ่งปันในครัวเรือนญาติพี่น้องก็ช่วยลดรายจ่ายไปได้เยอะมากนะคะ ทุกอย่างเราทำเองแล้วเราก็ใส่ใจเพราะว่าเราใช้เองนะคะ เพราะฉะนั้นหากเรามีผลผลิตนะคะ เราก็นำมาแปรรูปสร้างมูลค่านี่แหละค่ะ มันคือความสุขความภูมิใจนะคะ ไม่เคยคิดว่าในชีวิตนี้จะได้มาทำแชมพูใช้เองทำครีมอาบน้ำทำน้ำยาล้างจานทำน้ำยาซักผ้าใช้เองนะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ คนเราทุกอย่างมันสร้างเองได้ด้วยมือเรานะคะ หากเรามีความรักแล้วก็มีความมุ่งมั่นในการที่จะลงมือทำนะคะ เพราะการลงมือทำมันคือคำตอบ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ